ตอนนี้นะทุกคนดู background ด้านหลังดู โอ้โห Amazing มากนะทุกคนแล้วดูน้ำนี่ โอ้ใสมากนะโอ้โห unseen ที่ทุกคนไม่รู้จักผมเชื่อว่าทุกคนไม่รู้จักแน่ถ้าไม่มีเพื่อนเป็นคนท้องถิ่นที่นี่นะดูด้านหลัง คือน้ำเขียวมากนะ ผมพูดจริงๆเลยนะฮะน้ำเขียวมากแล้วก็ใสมากนะฮะ ส่วนตัวด้วยนะคนน้อยนะครับผมบอกเลย ที่นี่สุดยอดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะทุกคนดู คือดูภูเขาด้านหลังเป็นฉากหลังที่สวยงามมากโอ้โห เราดูด้านล่างนี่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  โอ้ดูน้ำใสนะนี่ ดูความใสของมันทุกคน โอ้โห ใสจริง ดูก้อนหิน โอ้โหก้อนหินคือแบบสุดมากอ่ะ ดูดิ เฮ้ย Oh, where you from, guys?
I'm from Malaysia.
Malaysia. Oh,
Yeah.
I from Mecca.
You from America?
เมกาบางนา โอ้บางดุนบางดุน ดูแล้วดูน้ำไหลนะ ดูน้ำไหลนู่ สุดจัด เราดูฟ้าสดใสมากวันนี้นะฮะ ทุกคนมีถ้ำด้านในด้วยนะฮะดู โอ้มีถ้ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะ ตอนนี้ผมเจ็บเท้ามากนะเพราะว่า ขาผมเนี่ยเท้าผมเนี่ยนะ ไปเหยียบหินนะทุกคนโอ้โห มีปลาด้วยนะทุกคนดูปลานะเห็นปะ ปลา ดูความใสของน้ำทุกคนดูนี่ โอ้โหสุดจัด ใสมากนะทุกคน ดู เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ
ก็แบบสวยมากเลยครับ คือจะบอกว่าทุกคน สวยทั้งวิว สวยทั้งคนนะครับ โอ้โห น้องๆ
โอ้โหทุกคนมันชิลมากนะ คือแบบรีแลกซ์สบายๆเลย ดูดิ เฮ้ย น้ำเข้าโทรศัพท์ชิบหาย คนดู นี่คือมันไหลไปเองนะ ดูดิ ให้สายน้ำพาไปนะ
เผลอนิดเดียวโทรศัพท์ตกน้ำเลยนะฮะ
เออครับ
โอ้โหนี่มัน
เอ้
ติ
ยน้ำทำไมน้ำมันพาไปเองทำไมน้ำมันพาไป
ดหินแล้ว ทุกคนดูหินนะที่ผมเหยียบคือเจ็บมากอ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ นี่ดูหิน โอ้โห ดูความน้ำเชี่ยวนะ โอ้โห แต่ว่าใสมากนะ โอ้สุดจัดเลย คนดูตรงนี้ ยังเห็นทรายนะแต่ตรงนู้นโอ้โหดูน้ำเขียวมากคือแบบไหลเชี่ยวลงไปเลย ดูดิ สวยมากนะ ดู ไปนู่นเลย ลวดลายบนก้อนหินนะดูดิดู โอ้เดี๋ยวลองไปสัมผัส ผิวมันดูนะว่าเป็นยังไง อ๋อคือแบบ นี่ไงมันแบบเป็นขีดขีดอะดูดิเห็นว่าขีดตรงเนี้ย เฮ้ยสวยอะ สวยสวย โว้วด้านหลังก็จะเป็นน้ำ ลำธารโอ้โห ผมขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะผมจะเก็บโทรศัพท์ละซึ่ง ถ้าใครอยากมาเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะ บอกยังไงเดียใครอยากมาที่นี่นะ น้ำตกชื่อว่า น้ำตกบาตุกาเปะนะซึ่งเป็นน้ำตกที่แบบ unseen อ่ะ ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนักซึ่งถ้าจะมาก็ต้องแบบมีคนท้องถิ่นพามานะ ก็ลองมาดูได้นะสวยงามมากนะผมบอกเลยนะ